นี่อ่ะเทออกมาเงี้ย ที่มาทางลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3:40 น.นะครับ ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ ดอยเต่าผมยังต้องเดินทางอีก90 กิโลเมตรจากจุดนี้จะมืดแล้วครับแต่ว่าน้ำเยอะมากและไหลแรงมากด้วยนะเหลือระยะทางอีก40 กว่ากิโลเมตร
กางเต็นท์เหรอครับ
ใช่ครับ แล้ว ลาน3
ขี่มาจากโคราช ผมไม่คิดว่าคุณจะมาอย่างนี้ผมคิดว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
โอ
ไปแม่ลองใต้อะ3 ชั่วโมง
้
นี่ไงอาเขมจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ยัง เคยไปนั่งกินข้าวอยู่